สบายดีมีน,นกหเฮามาให้มาจุดกองกิยงก์นกมาให้ก็มีอันกินพักคกี้เล็กเฮาสิออมพักคกี้เล็กกินครับเสื้อหนังควายและะ้วก็หอมหอยก็ค่อยไปง้มว่าน,นี่เอามาอ้อมเสื้อพักคกี้เล็ก นี่ลางห้อยจะหน่อยจนสติแกงนี่ห้ากับซีดิสพักขีเล็กอ้อมแย่บ่ับนี่ไ่ได้บ่ พักคีเล็กออมใส่นั่งนั่งควายแะ้วก็ใส่หอยนำ้ำผพักคีเล็กเขาก็ได้รายเดิม วันนี้เราอ,อ้อมบัก,กเล็กไว้ถ้ามันพดกะเฮาได้เยินน้ำทิมแล้วกะเ้อน้ำหม่แล้ววันนี้เรออกกเา,า,า,าอ้อมพักเล็กไว้แล้วก็ไปกวาดของขี้เน่าก่อนแล้วยังมาเผาใไม่ เดี๋ยวนี้แม่ค่อยกำลังจุดกองขี้เงาะกลังสะกองขี้เงาะโฮมเดียวแล้วก็สีได้จุด พอแม่คอยการล่างจูี่เน่แล้วจะน้อยแล้วยังขึ้นไปเห็ดกิีเอาขึ้นมาตัวจูติเน่กะมาออมบักกี้เล็กจะน้อยเย็นน้ำมันอ่อ lần này học anh nhiên nam bắc kỷ lệ hả lạc à ông mày sao hằng yên nam đeo lạc à hồ sĩ sao năm mai ee ừ. lạc à ông mai ee

แล้วพปนีฮ้าพี่สิมาตาดกหอม มาตัดกุ้งหอยสือแกงพักีเล็กแล้วล่ะตัดกุ้งหอยกันถ้าพะกีเล็กจืด คือไตโม่าลงที่ต่ำเล็กนะมัน,นอันนี้ เดี๋ยวนี้ฮากำลังจี้หนังเข็มน,นี้ก็ฮาต่ำแล้วละ่ะวันนี้ฮาก็สีควัดสมอแกงแล้ววันนี้ฮาวก็สีได้ควัดสมองแม่ค่อยกำลังตัดเม็นตน้นเป็นปุูมืออื่นมืออื่นทางนี้มืออื่นนี้ฮาวก็สีได้เลิมปุเม็นตน้นเด๋ยนนี้กำลังแซหนังเฮาเป็นคู อุ้ยแล้วแกงเสื้อผักขี้เหล็กเอาไปหาจะนัง่งมาตามเสือ้อโอ้แกงผักขี้เหล็กนี่เอาเหตุแะ้วจะนั่งกันอันนี้ก็แม่นนี่จะนั่งกัน เอาหูดเมอเซอร์อนะแกงพะกีเลสจะนาเขาก็ได้ละแล้วมนี้เาก็ใบต่ำเซอร์แกงแล้ววนี้เขาก็สีตำจะนงแล้วขับเบอเซอร์แกงพะกีเลส เล็กนะทีแจงโมตำนะอันนี้นังแต่น,นี่กระหอยแต่ทางนังใส่ทางหอยนะมาดิจะแจงโมตำกระเบือ้อเลยกะแล้วเลยกะขับขัเบือ้อแล้วล่ะ ขบืนใมันเดี๋ยวมันนี่เอาพี่ม่ากินตำใส่แกงสเด็ก คันมีมากคะล่นกะยานไผ่ไม่เม่มเเเาแกงผักขี้เล็กใส่นางควายแล้วก็ใส่หอยจูบ ให้จ๊บพอเอก่นข้าวำกันเน้อทุกคนเวปมีดมอด หลังจาเขากินข้ากินน้ำแล้วก็ห้ากะสิได้เฮ็ดเบต่ตห้าวกะสิได้ปิดคลิปเพลงเทง้ละขอมอุกขอบใจที่ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพอกันใหม่